ผู้ฝึกซ้อมนะคะ นางแววตาจงจิตค่ะ นางสาวจุรีพรมัทธาพันธ์ นางประภัสสรพันธาค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้แสดงนะคะ ขอเสียงตบมือต้อนรับน้องๆเตรียมอนุบาลหน่อยค่ะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันห หนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้แสดงนะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายยุทธศักดิ์พัฒนาเกษตรวงศ์นะคะ นายกเทศมนตรีตำบลนาบอนนะคะ ได้มอบของที่ระลึกแก่ผู้แสดงค่ะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
เพื่อเป็นขวัญและกำลัง